หนุกไหมมิก หนุกปะ
นี่หายเจ็บแล้วหนุกแล้ว
เฮ้ย
ไม่ได้ วิ่งแล้ว
เฮ้ย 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 โอ้โหย นิดเดียว นิดเดียว แทงทะลุไปได้ไงเนี่ย กองหลังออกจะเก่ง
ไป ฉีกไปดิ เออ ฉีกมา
โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ ไม่ต้องเสียใจ เอ้ย ไม่ต้องเสียใจ แพ้ก็นั่งรอต่อไป เฮ้ย เฮ้ย ไม่ต้องเสียใจ แพ้นั่งรอต่อไป ถ้าไม่ตั้งใจเล่น ก็แพ้ไปเรื่อยๆ ไป นี่ไง เต็มตีนดิ เฮ้ย ลอดดากด้วย ยังไม่เข้า ยังไม่เข้า เรียบร้อย ยิงดิ ยิงดิ ยิงดิ
ไปเก่ง
ยิงดิ ยิงดิ <laughs> สุดยอดนะเอ๋
จริงเหรอ
เอา เรียบร้อยดิ เออไม่เป็นไรแพ้ก็นั่งรอต่อไปเล่นอย่างนี้แหละดีแล้วโค้ชว่าไงจ๊ะโค้ช โค้ชรู้สึกไงครับ
เล่นดีทุกตัว แต่ไม่เล่นดีกว่า
เอาหน่อยม่วงอ่ะ เฮ้ย
จ่ายง่ายเลยจริงมันก็เจ็บ
สวยสวยได้อยู่นี่ไงนี่ไง ได้อยู่ เปิดด้วยเปิดด้วย เออสวยงาม ยิงดิ โอ้โห เอา เอาเรียบร้อยสามตัวสามตัว
2-2 แมน
สามตัว โอ้ สวยงาม เฮ้
นั่งดูแล้วมันเที่ยว
นี่ไงนี่ไง
โดนลุม ไม่รู้ใช่
ไปไปหลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดแล้ว
ปึ๊บพอบอลหลุด
ยิ้ม นี่นี่มาโอเคเปิดไปพี่ปอหน้ามงพี่ปอรอมง อุ้ย
ซ้ายหลัง
โอ้